สวัสดีครับผม อันนี้พามาเบิ่งความคืบหน้าครับ นี่ บ้านโมเดิร์น ชั้นเดียวครับ เป็นบ้านสวนครับผม ความคืบหน้า ขึ้นโค้งแล้วครับผม โค้งแล้ว ใส่ไม้ครับ นี่ครับ โมเดิร์นชั้นเดียว บ้านสวนครับ งบ 50,000 จะคิดได้บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ หน้ากว้าง3 เมตร 50ครับ ห้องนี้ สังคมเห็ด เป็นทรงโมเดิร์นครับพี่น้องทรงโมเดิร์น โดยพื้นที่ กว้าง3 เมตร 50ยาวทั้งหมด7 เมตร 50ครับ ระเบียงกว้าง นี่ครับ2 เมตรแล้วก็3 เมตร 50นี่ก็ห้อง3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50ด้านหลังห้องครัวก็2 เมตรคูณ3 เมตร 50ครับ ห้องครัวนี่ก็แบ่ง ครึ่งเป็นห้องน้ำนะครับผมนี่ครับห้องน้ำจะอยู่ นี่แบ่งครึ่งกับ ห้องครัว ใส่โครงไม้ครับไม้แล้วก็มีเหล็ก ห้องใหญ่ในใส่เหล็กครับกับด้านหน้าเหล็กเสริมเพราะว่า ไม้หนาสิบ่พอครับ ใส่เหล็กเสริมเข้าไป ความคืบหน้า เป็นไม้ครับเป็นไม้นี่เป็นไม้ประดู่ครับผม ไม้ประดู่ ใส่ไม้ประดู่ ที่ได้เสริมที่ได้ซื้อเหล็กมาเสริมครับพี่น้อง เป็นโมเดิร์นห้องเดียวครับผม เป็นโมเดิร์นหนึ่งห้องนอน เฮ็ดเป็นบ้านสวนครับตอนแรกว่าเฮ็ดยกพื้นนะครับ พอดีว่า เลยมัน หนายใส่งบหลายครับเอา สั้นเดียวติดพื้นนี่นะแต่เฮา จะยกพื้นสูงเอายกพื้นสูงสัก40 เซนครับก่อบล็อกเทคานแล้วก่อบล็อกหนึ่งบล็อกครับ นี่ครับ เทคานก่อบล็อกหนึ่งบล็อก มันจะเป็นรูปนะรูปแบบเป็นโมเดิร์นครับ รูปแบบเป็นโมเดิร์น โมเดิร์นมี ชายคาระเบียง ด้านหน้า ความคืบหน้า ไปแล้ว ประมาณ 20% ในการขึ้นโครง
ความสั้นนะ
ในการขึ้นโค้งครับประมาณ 20% แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวมือเดี๋ยว เอาเหล็กมาเสริม ตอนแรกไปใส่ไม้แล้วไม้บ่พอครับ ใช้ไม้แต่ไม้ไม่พอ ก็เลยไปเอาเหล็กเสริมเข้าไป เป็น หลังเล็กๆครับพี่น้อง พอได้นอนเฝ้าสวน รูปแบบก็เป็นโมเดิร์นโมเดิร์นหนึ่งชั้นครับ หนึ่งชั้นหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว ระเบียงด้านหน้า ครับ ทำโดยช่างคมครับนักคมของเขานี่แหละ ช่างในหมู่บ้านเนี่ยครับผม เพิ่นมาเฮ็ดซอย สามารถนอนพักผ่อนได้ครับ เบิ่งครับว่างบมันสิได้บ่ นี่ขึ้นโค้งด้านหลังนี่เสร็จแล้วไอ้ เดี๋ยวจะตีแปรครับตีแปรในไส้เหล็กครับ ในไส้เหล็ก ไม่พอ เดี๋ยวแต่ห้องใหญ่ครับระเบียงด้านหน้าไอ้ชายคาครับ เบียงด้านหน้า ในไส้เหล็กครับผม รูปแบบเป็นโมเดิร์นครับ โมเดิร์น ช่างคมเพิ่นเฮ็ดกับลูกชายครับสองคนครับผม นี่กับลูกชายสองคน โอ้เก่งครับ นี่ก็อยู่พิกัดอยู่บ้านหนองกระปากตำบลหนองกระปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ พื้นที่ในการก่อสร้างครับผมเป็นเขตเป็นบ้านสวนครับนะครับ บ้านสวนขนาด2 ไร่ สวน มินิครับเล็กๆ ปลูกต้นไม้เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ครับผมนี่ เฮ็ดเป็น บ้านสวน รูปแบบโมเดิร์นชั้นเดียวครับ ผู้ใดต้องการช่างก็สามารถสอบถามได้เลยครับ นะคมเพิ่นรับหมดครับทั้ง เหล็กไม้ปูนครับ รับหมด คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ในการก่อสร้างบ้านสวนโมเดิร์นเล็กๆให้ชมกันต่อครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ